ไม่รับปัจจัยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ปัจจัยไม่รับ
ครับก็มีพระคุณเจ้านะครับมารอ
รับเป็นสิ่งของนะครับ
ต
ถอดห้มวกด้วยครับถอดหมวกด้วย
อนรับหลวงตา
ถอดหมวกด้วยนะครับ อยู่ในอาการสำรวม
พรรษา
วัดใหม่สามัคคีสการช่องโพอำเภอพิมายครับ ครับ อำเภอพิมายครับ พิมาย
พูดพูดดังนิดนึงครับ
อำเภอพิมายครับวัดใหม่สามัคคี
อำเภอพิมายตำบลลังกาใหญ่ครับ
อ๋อ
แล้วไปไป
ไม่รับปัจจัยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยกมือพนมเอาพร
ครับ
ยกยกส่งให้หน่อยเด้อ
มีบ่มีบ่น้ำผึ้งมีบ่น้ำมีน้ำผึ้งเก็บไปไหนเมื่อกี้
กำลังไปเอาอยู่ครับหลวงตา
ไปเลย หลวงปู่รับแล้วนะครับหลวงปู่ รับแล้วนะครับ
คุณแม่ถวายหลวงตา นะครับเดี๋ยวหลวงตาท่านก็จะมอบให้กับ พระอาจารย์นะครับสาธุสาธุครับ
มารถส่วนตัวครับ ครับ ครับครับ
ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลยครับไปเลย